นี่เงินเป็นกองแล้วดีนะเนี่ยที่ร้านไม่ใช่การพนันเขาไม่ได้เล่นนะ
อ๋อ
ในกรณีสีแดงเนี่ยโดยส่วนใหญ่คุณขาถ้าเกิดใครเคยไปคาสิโนไม่ว่าจะเป็นมาเก๊านู่นเนี่ยคุณจะเห็นว่า
ในต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ
มังกรถ้ามีเนี่ยอยู่ภายในกรงเล็บกรงมือเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงสี
ลูกแก้วสีแดงอ่า
ถูกต้องสีแดงเขาถึงบอกเวลาคุณเวลาเช่าปีเสียเนี่ยเขาบอกปีเสียสีแดงเนี่ยสำหรับคนเล่นการพนันนึกออกไหมแต่ที่ร้านไม่ใช่การพนันคุณขาดังนั้นเราไม่ต้องมานั่งลุ้นน่ะ
อ่า
ครับ
คือแนะนำแบบนี้ถ้าถอดออกได้เธอไปหาซื้อแบบสีใสอ่ะ
สีใสอ่
มาวางแทน
ใสๆเลยลูกแก้วใส
าโอเค
นึกออกปะเออ
เลย
โอเค
นี่เงินเป็นกองแล้วดีนะเนี่ยเงินเป็นกองเลยนะแต่มาหมดกับอะไรคะต้องมานั่งคอยลุ้นน่ะมาหมดกับคนเออมาหมดกับมาหมดกับเรื่องแบบ
อ๋อ แดง
การลุ้น
เนี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้เล่นนะมันก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแต่หมายว่าเขาจะหมดไปกับเรื่องแบบเนี้ย
อ๋อ
กับคนอื่นๆหรือคนมาเอาเปรียบว่าให้เปลี่ยนเป็นสีใสทันที
สีใสเลย
นะคะอันนี้ถือว่าโอเค
ติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดีและบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
Bestofluck Channel ครับ